นั้นเลยเช้าเราไปเลย
แต่บัตรในบัวไปเลยเหรออาจารย์
ไม่ใช่ตักที่เราไปก่อน
ไม่วันพระไปเลย
จะ
เราไปเลย
ไปตั้งแต่วันที่2ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ไปวันนั้นแหละไปเช้าวันนั้น เราไม่มีโอกาสก็ดีเลยจะพูดเรื่องนี้ให้ฟัง ว่า เรื่องตักบาตรเตโวโรหณะที่เราเชื่อตามๆของพระเจ้าไปจำพรรษาชั้นดาวดึงส์แล้วเสด็จลงมาจากเมืองสังกัสสะมาโปรดคนไม่ใช่งั้น นั่นเขาอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบเอาไว้ชั้นดาวดึงส์ มันก็หมายถึงวัดนี่เอง ถ้ามหาปราสาทมหาดุสิตมหาปราสาทนี่คือพระราชวังพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินเราเข้าไปในวังเขาไปฟังธรรมไม่ได้ วัดจึงเป็นชั้นดาวดึงส์ ที่มนุษย์ทั้งหลายเข้ามาทำร่วมกันณที่นั้นๆพระราชมารดาก็เสด็จจากชั้นดุสิตมาฟังธรรมชั้นดาวดึงส์ถึงพระเจ้าไปโปรดชั้นดาวดึงส์ก็หมายว่า พื้นฐานก็คือมนุษย์โลก ที่คนทั้งหลายไปฟังได้เหมือนกับที่หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตา หญิงเล็กท่านก็ไปฟังที่นั่นลูกหลานหลวงตาที่ทำไร่ทำนาก็ไปฟังที่นั่นได้แปลว่าพระเจ้าแผ่นดินไปฟังตรงนั้นเหมือนอย่างนี้ เปรียบว่าชั้นดุสิตก็คือปราสาทราชวังของพระองค์ท่าน แล้ววัดป่าบ้านตาดก็เหมือนชั้นดาวดึงส์ หลวงตาก็เหมือนกับพระเจ้าที่แสดงธรรมตรงนั้นแล้วญาติหลวงตาทั้งหลายก็เหมือนชาวไร่ชาวนาชาวสวนชั้นจาตุมเทวดาชั้นจาตุมชั้นดาวดึงส์ชั้นดุสิตชั้นนิมมานปานมณีก็ไปรวมกันตรงนั้นหมดได้ชั้นสูงชั้นต่ำมารวมแต่ท่านชั้นสูงเกินไปไปไม่ได้ เพราะอิทธิมันโทชุติมันโตวนวันวฤทธิเดชอำนาจของเราสู้เขาไม่ได้เช่นเราฤทธิ์น้อยเดชน้อยอำนาจน้อยเขาเป็นพระราชาเมื่อเราจะเข้าไปในวังนี่เดี๋ยวก็องครักษ์เดี๋ยวทหารก็จัดการดิจะเข้ามาทำไมที่นี่เขตพระราชฐานยังจุ้งเลย ก็แปลว่าชั้นดาวดึงส์น่ะ คือชั้นวัดนี่เอง ดาวดึงส์ก็คือวัดวัดทำไมถึงเรียกว่าชั้นดาวดึงส์ ก็ดึงศรัทธาญาติโยมมาทำบุญสุนทานมาปฏิบัติธรรมมารับศีลมาภาวนามาฟังธรรมนี่ชั้นดาวดึงดึงมาอย่างนี้คือดึงหูมา ดึงตามา ดึงจมูกดึงปากดึงลิ้นดึงกายดึงใจเข้ามาวัดนี่คือดาวดึงดึงอย่างนี้ไม่ใช่ดาวดึงขึ้นฟ้าไหปุ้งไปมันไม่ใช่งั้นที่ว่าผู้เจ้าไปจำพรรษาชั้นดาวดึง ชั้นดุสิตชั้นดาวดึงใช่ไหมไปจำพรรษาและโปรดพระญาติพระนาง พระราชมารดานางสิริมหามายาเนี่ยพระได้โปรดยังไงอ่ะขึ้นไปสวรรค์น่ะ ท่านก็ไปโดยมโนมายาไมถอดจิตไป ไม่ใช่เอากายหยาไปกายหยาไปโลกทิพย์ไม่ได้ โลกทิพย์จะเหาะเอากายหยาบหยาที่ดินนั้นไว้ถ้าขืนไปชั้นดาวดึงเอากายหยาไปจะขี้ก็หล่นทับหัวเราดิอยู่ข้างบนผู้เจ้าไปถ่ายอุจจาระเดี๋ยวก็หล่นถูหัวคนดิเหาะถึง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 ขึ้นไปข้างบนฟ้านู่น ได้ไปสถิตตรงไหนดาวดึงอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วไปบิณฑบาตที่ไหนพระองค์ต้องถ่ายต้องฉันต้องเหมือนกับมีขันธ์ห้าที่เป็นรูปเหมือนรูปร่างกายที่เป็นหยาบๆเหมือนดินน้ำลมไฟต้องฉันน้ำบริโภคอาหารเพราะนั้นชั้นดาวดึงส์ที่ไปจำพรรษาไปแสดงธรรมน่ะ คือพระองค์จำพรรษาอยู่เวรุวันเองแต่ถอดจิตออกไป เรียกว่าถอดจิตไปสอนพระญาติชั้นดาวดึงส์แล้วพอออกพรรษาพระองค์ก็เสด็จกลับเขาว่างั้นไม่ใช่เสด็จกลับก็อยู่ที่นี่แหละถอดจิตออกมาวันหนึ่งออกไปครั้งหนึ่ง2 วันออกไปครั้งหนึ่งอะไรวันหนึ่งก็ออกไปครั้งหนึ่งก็ได้แต่ในพรรษานั้น แต่คนไม่รู้ก็เข้าใจท่านไปจำพรรษาที่ชั้นดาวดึงส์จริงๆวันตักบาตรเทโวถึงประกาศโฆษณาชวนเชื่อกันพระพุทธเจ้าลงมาจากชั้นดาวดึงส์มีอะไรมีบันไดทองคำมีเทวดา ล้อมาแล้วเอาบันไดทองคำลงมาแผ่นดินคืนเอาทองคำลงมายิงอาจารย์ผันเอาเลื่อยไปตัดเอาทองเลยเพราะเดี๋ยวนี้มันบาทละตั้ง 20,000 แล้วอาจารย์ผันเอาก่อนใบทองคำนั้นเสร็จหรือเอาหมด มันเป็นเรื่องที่เขาพูดเปรียบเทียบ คราวนี้เขาบอกว่าวันที่ วันตักบาตรเทโวโรหณะวันนั้นน่ะเป็นพระเจ้าเปิดโลก พระเจ้าเปิดโลกคือวันนั้นน่ะ เทวดาก็ได้เห็นมนุษย์มนุษย์ได้เห็นเทวดามนุษย์ก็ได้เห็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเทวดาก็เห็นมนุษย์เปรตอสุรกายมนุษย์เดรัจฉาน และสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เปรตอสุรกายก็เห็นเทวดาก็หมายถึงวันนั้นเนี่ย วันนั้นคนที่มาน่ะเทวดาเทวดาแปลว่าผู้ที่มาให้เขาเรียกเทวะเทวะคือเทข้าวใส่บาตรพระเขาเรียกเทวะเทวะ เทวะคือให้อาหารพระเทวะ คือเทใส่เทใส่เขาเรียกเทวดา เทวดาคือมีศรัทธามาให้ แต่เปรตอสุรกายก็คือมาเอาหิ้วถุงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมาเปรตขโมยรองเท้ามั่งขโมยนู่นนี่มั่งแล้ววันนั้นเป็นวันพระเจ้าเปิดโลกคนตาดีก็ได้เห็นกันคนตาบอดแต่กำเนิดก็วันนั้นได้เห็นคนหูหนวกก็ได้ยินเสียงก็แปลว่าวันนั้นได้ยินเฮ้ยวัดอโศกเขาวันนี้เขาตักบาตรเทโวไปกันนะเปรตอสุรกายหรือคนที่ตาบอดหูหนวกคือไม่ได้ยินเข้าวัดวาเลยพอได้ยินเสียงก็ถือถุงกอบแก็บกอบแก็บมาแล้วก็แปลว่าหูหนวกตาบอดไม่ยินเสียงอะไรเลยเพราะว่านั้นก็จะมาเอาของแล้วแปลว่านั่นเปรตก็ได้เห็นกันอสุรกายก็เห็นกันเปรตก็คือพวกมาเอา อสุรกายคืออสูรโมโหโกรธามึงมาเหยียบตีนกูตรงนี้ที่ตั้งของกูมึงมายุ่งทำไมพระก็โมโหโยมโยมก็โมโหพระวันนั้นอสุรกายก็เกิดแก่พระแก่โยมอสูรคือโมโหนั่นแหละอสุรกายเปรตสัตว์เดรัจฉานวันนั้นแย่งกันเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนกาเหมือนไก่ให้ยุ่งทั้งพระก็แย่งโยมก็แย่งให้ยุ่งไปหมดจึงแย่งจะเอาจังจะนี่แย่งใส่บาตรแย่งกันให้ยุ่งไปหมดวันนั้นน่ะสัตว์เดรัจฉานยุ่งขวางไปหมดมึงจะมาขวางนี่ฉันจะยืนตรงนี้กันไหมจะใส่บาตรไม่ทันมายุ่ง นั่นน่ะคือสัตว์เดรัจฉานแย่งกันให้ยุ่งแย่งแค่จะใส่แค่จะกินแค่จะอยู่แค่อะไรให้นัวนุ่งหมด วันนั้นสัตว์เดรัจฉานก็ได้เห็นเทวดาก็ได้เห็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้เห็นเปรตอสุรกายก็เห็นสัตว์นรกร้อนรนทุรนทุรายในใจวันนั้นก็เมื่อเข้าวัดก็ไม่เห็นเขา มันร้อนใจอยู่ในบ้านในเรื่องอิจฉาริษยาพอมาก็เลยวันนั้นก็เลยได้เห็นเทวดาได้เห็นพรหมได้เห็นคนมีเมตตาได้เห็นมีเทวดาที่มาให้ได้เห็นเปรตที่มาเอาได้เห็นอสุรกายที่โมโหโกรธา ได้เห็นสัตว์เดรัจฉานที่มาขวางอยู่นั่นมาแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นแย่งกันอยู่นั่นนั่นสัตว์เดรัจฉานเหมือนไก่ตะเวียงแย่งกัดกันตีกันจิกตัวผู้จิกตัวเมียยุ่งหมดวันนั้นน่ะนี่ผัวกูเมียกูมากูนั่นน่ะสัตว์เดรัจฉานก็มาเปรตก็มาอสุรกายสัตว์นรกก็มา วันนั้นมาหมดเลยเทวดาก็มาที่ว่าเปิดโลกหมายถึงเปิดอย่างนี้ เปิดให้เห็นกันอย่างนี้ก็เรียกวันตักบาตรเทโวโรหณะไม่ใช่ว่าเปิดแหกโลกแหวกโลกแล้วเห็นนรกแล้วก็เห็นสวรรค์แผ่นฟ้าไปแหกเป็นแผ่นฟ้าแผ่นดินไม่ใช่ เขาให้แหกดูหัวใจแหวกดูหัวใจของสัตว์ตะวันโลกทั้งหลายวันนั้นผู้มีศรัทธาก็เห็นกันผู้โลภตะกูมตะกามตะกะก็เห็นการเข็นใส่รถบึงบึงบึงใส่ถุงดำบึงบึงบึงใส่กระถางเหลืองกระถางแดงลุ่มลุ่มลุ่มผู้มาให้ก็มาให้จริงผู้เอาก็เอาจริง วันนั้นเปรตสุรกายสัตว์เห็นกันหมดเห็นอย่างยายตาเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าไปเปิดโลกธาตุอื่นพุทธเจ้าพระองค์ทรงกัมมังสเตวิภาจดียาเรหินาปณีตังกรรมจำแนกสัตว์ให้ดีเลวประณีตต่างๆกัน ดีก็นิสัยบางคนละเอียดอ่อนละมุนละไมบางคนก็หยาบเดินไปก็ฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนอะไรเหมือนควายที่สะบัดเขาในศาลาในวิหารเนี่ยบางคนก็เดินสะบัดเขาฟึดฟัดฟึดฟัดมันแข็งกระด้างเหมือนวัวเหมือนควายก็เรียกว่าเห็นกันหมดเห็นยังบางคนอ่อนน้อมถ่อมตนบางคนก็เดินเหมือนวัวเหมือนควายสะบัดเขาฟึดฟัดฟึดฟัด ประมาณนะถือตัวกูใหญ่กูแน่กูเก่งกูใกล้ชิดพระนานเกินไปกูยะโสโอหังจองหองเห็นหน้ามันยังว่าสัตว์เดรัจฉานเห็นหน้ามันว่ามันทำเหมือนควายที่สะบัดเขาที่มันไล่เหลือบที่กินหูมันเห็นยังยายตา ใครเข้าใกล้ก็ฟึดปัดฟึดปัดใส่ นั่นแหละที่ว่าเห็นกันวันนั้น แต่ต้องเห็นทุกวัน ได้เห็นแล้วก็ขำสิ เปิดโลกก็ให้เปิดโลกธาตุดูจิตและสันดานของแต่ละคนประจานตัวเองว่าบางคนก็เป็นเทวธรรมมีหิริโอตตัปปะมีความละอายให้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่บางคนก็ให้ด้วยเสียไม่ได้บางคนก็ให้เพื่อต่อลาภบางคนก็ให้เพื่อจะเอาคืนบางคนให้เพื่อเอาหน้าบางคนเพื่อให้เพื่อเขาว่าดีบางคนก็จะขัดเกลากิเลสบางคนก็ให้เพื่อขัด ทิฏฐิมานะตัณหาอุปทานให้การยึดมั่นถือมั่นเพื่อสละออกเพื่อให้กายเบาจิตเบาอะไรเบาๆมันจะได้สว่างสงบอันนี้เห็นไหม วันพระเจ้าเปิดโลกคือวันตักบาตรโลกคือวันอย่างนี้ วันนำออกคือออกจากอะไรก็ออกจากเครื่องกังวลออกจากเครื่องจากอุปสรรคออกจากปัญหา ออกจากเครื่องผูกมัดรัดรึงออกพรรษาเขาก็ต้องออกไปไม่ใช่แม่เฝ้าอยู่ออกพรรษาแต่ก็ยังนั่งเฝ้าตกเบ็ดเจ้าจุกอยู่ใต้ร่มอันเก่าหนองอันเก่าถือเบ็ดก็เบ็ดคันเก่าน้องก็น้องแล้วจะว่าออกอะไรออกพรรษาไปเขาจะต้องไปออกไป แล้วคราวนี้ก็เลยฉลองตักบาตรเทโวโรหณะอะไรอย่างนี้อันนี้แหละที่ว่าพระพุทธเจ้าจำพรรษาชั้นดาวดึงคือดึงอย่างนี้ดึงคนในกวัดดึงหูดึงตาดึงหูดึงกายดึงใจให้รู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจธรรมคือดึงมาอย่างนี้ดึงแล้วก็เห็นเห็นอะไรก็เห็นว่าอะไรมีอยู่ในจิตสัตว์เดรัจฉานมีในจิตก็เห็นเปรตมีอยู่ในจิตก็เห็นอสุรกายมีจิตก็เห็นสัตว์นรกมีในจิตก็เห็นเทวดามีในจิตก็เห็นพรหมมีในจิตก็เห็นอริยะมีในจิตก็เห็นเขาเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ไปเห็นหรือว่า ไปแหวกโลกดูเขาแหวกโลกธาตุจิตของแต่ละคนให้เห็นแจ้งดังนี้เพราะนั้นเมื่อก็วันนั้นก็เห็นแต่อาจารย์ไม่ดูหรอกเพราะเห็นนานแล้วไปแล้ว ก็จะบอกว่าอย่างนี้แลยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชตระโสยถาสปีติโยวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาสีสุนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง มีตามเห็นเน่นอย่างนี้ก็